มากันเยอะจริงๆ วันนี้
That is very good.
ส่วนมากก็จะเป็นทัวร์ชาวจีนนะครับผม จะเยอะนะครับผมนะ นี่ครับ สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเด้อ ตอนนี้ต้อมกะพาทุกคนมาอยู่ที่หน้าพระบรมมหาราชวังนะครับผมนะ วันนี้ต้อมก็จะพาทุกคนมาถ่ายชมบรรยากาศนะครับผม ที่วัดพระแก้วกันนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 17 นะครับ เดือนพฤศจิกายน ปี พ.ศ. 2567 นั่นเองนะครับผมนะ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาอยู่ที่บ่ายโมงนะครับ นี่ครับผม วันนี้ก็ดูครึ้มๆ นะครับผม เหมือนฝนจะตกนะ เหมือนฝนจะตกนะครับผมนะ อ๋อ เขาจัดระเบียบใหม่นะครับผมนะ การที่จะเดิน เมื่อก่อนนี้เดินเข้าฝั่งนี้ได้นะครับผม แต่ว่าตอนนี้ต้องข้ามถนนเข้าสนามหลวงนะครับผม ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับผม ให้คอยให้ความสะดวกนะครับ ไปนะครับผม โอ้ นี่ครับ จัดระเบียบใหม่นะครับผม นี่ครับ เป็นป้ายนะครับผมนะ ทางเข้าใหม่นะครับ <laughs> นี่ครับผม ก็เข้ามาในสนามหลวงนะครับผม เมื่อก่อนนี้สามารถเดินตามกำแพง เลียบกำแพงแล้วก็ผ่านประตูทางเข้าเลยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาจัดระเบียบใหม่นะครับ ไม่สามารถที่จะเดินตรงนั้นได้นะครับผม เดินตรงกำแพงได้นะครับ ใครที่มาเที่ยววัดพระแก้ว แต่ว่าไม่ได้มานานนี้ คลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับผม นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็นี่เดินมานี่แล้วก็ไปลงอุโมงค์นะครับผมนะ อุโมงค์ที่ 1 นะครับ นี่ครับผม ที่สนามหลวงก็จัดงานนะครับ นี่ครับ จัดงานวันที่ 5 นะครับผมนะ วันพ่อแห่งชาตินะครับ นี่ครับผม โอ้โห ตรงทางเข้านะครับ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับผม นี่ครับ นักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่เลยนะครับผมนะ ที่เดินทางเข้าไปในพระบรมมหาราชวังนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ดูครึ้มๆ นะครับผมนะ เหมือนฝนจะตกนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะตกเมื่อไหร่นะครับผมนะ แต่ว่านักท่องเที่ยวนี่กำลังมาเยอะเลยนะครับผม ช่วงนี้ ว้าว ไปแล้วรถทัวร์ นี่ครับผม นักท่องเที่ยวกำลังหลั่งไหลกันมานะครับผมนะ ขออย่าให้ฝนตกเถอะวันนี้ นี่ครับผม เป็นคนจีนนะครับผมนะ นี่ วันที่ 5 เดือนหน้านะครับผมนะ ก็จะมีงานนะครับที่สนามหลวงนะครับผม ตอนนี้ต้อมก็ลงมาในอุโมงค์หน้าพระลานอยู่นะครับผม เพราะว่าข้างบนฝนตกนะครับวันนี้ นี่ครับ บรรยากาศนักท่องเที่ยวที่อุโมงค์หน้าพระลานกันนะครับวันนี้ นี่ครับ นักท่องเที่ยว โอ้โห มากันเยอะนะครับผมวันนี้ เพราะว่าอยู่ข้างบนนี้ฝนตกนะ ไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับผมนะ จนกว่าฝนจะหยุดตกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทัวร์นักท่องเที่ยวนะครับผม นี่ครับ มากันเยอะ มากันเยอะเลยวันนี้นะครับ อยู่ประตูทางขึ้นนี่แน่นนะครับผม เพราะว่าไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับผม บางคนเขาก็เตรียมตัวมาอย่างดีนะครับ ก็สบายๆ นะครับผมนะ ไม่ว่าจะฝนตกหรือว่าแดดออกนะครับ นี่ครับผม ตรงทางขึ้นนี่ต้องต่อคิวกันนะครับ นี่นะครับผมนะ ตรงทางเข้า ตรงทางขึ้นนะครับ นี่นักท่องเที่ยวก็กำลังเดินทางขึ้นไปนะครับ ก่อนที่วัดพระแก้วจะปิดนะครับผม อีกกลุ่มหนึ่งนี่ก็ยังไม่ทันได้ขึ้นไปนะครับ ครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ขึ้นไปแล้วนะครับผม นี่ครับ หลังจากที่อธิบายกฎการเข้าไปนะครับผม แล้วก็จะแจกตั๋วนะครับผม ตั๋วที่เข้าไปในบริเวณวัดพระแก้วนะครับผม แล้วก็แจกตั๋วกันนะครับ แล้วก็จะมาเช็คอินตรงจุดนี้นะครับ แน่นเลยครับผม แน่นเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ มากันเยอะจริงๆ วันนี้
That was very good.
ส่วนมากก็จะเป็นทัวร์ชาวจีนนะครับผม จะเยอะนะครับผมนะ นี่ครับ ครับ ถ่ายรูปกันนะครับผม นี่ครับผม ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ต้อมก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ ก็ฝากพี่ๆ FC นะครับผม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ต้อมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ